ทีนี้พอเรา พยายามควบคุมเขาด้วยความหวังดีนะครับ เขาก็จะพยายามวิ่งหนีคุณไปเรื่อยๆนะ เอ่อ พอถึงจุดหนึ่งที่มันเบื่อหน่ายเกินทนนะ กับความจ้ำจี้จ้ำไชอะไรของคุณเนี่ย เขาก็เลยจะต้องขอสเปซนะครับ เพื่อขอพื้นที่ว่าง ซึ่งเบื้องต้นเนี่ย เขาอาจจะไม่ได้แบบรังเกียจคุณนะ เพียงแต่ว่าเขาไม่รู้ว่าจะจัดการกับเรื่องนี้ยังไง
ซึ่งโดยส่วนใหญ่นะคะ โค้ชโยชิเอ่อผู้หญิงที่มีปัญหาลักษณะเนี้ย
อือฮึ
ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นรักทางไกลด้วยแหละ
อืมอือฮึ
อืม นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นรักทางไกลนะคะ หมายความว่าเขาอะไม่ได้อยู่ด้วยกันค่ะ
อืม
แล้ว เอ่อ ไม่ พอ พอไม่ได้เจอกันนานแล้วนะคะ ความมั่นคงในจิตใจอะก็จะลดน้อยลงไปเรื่อยๆ
อืม นะครับ
อืม
เท่าที่ดูอ่ะ มันจะมีสองแบบเนาะ คือแบบที่ไม่เคยเจอตัวกันเลย เจอกันในแพลตฟอร์ม หรือว่า เอ่อ เป็น mutual friend หรือเพื่อนแนะนำอะไรเงี้ย แล้วก็คุยกันแล้วถูกคอ ประมาณนั้น ก็อันเนี้ยมันจะโอเคนิดนึงตรงที่ว่ายังไม่เคยเจอตัวมาก่อน ถ้าเจอตัวนี่ถือว่ามากกว่าเดิม ความสัมพันธ์พัฒนาถูกไหม แต่อีกแบบนึงก็คือ เอ่อ อยู่กันด้วยกันมานะครับ
รู้จักกันมาแล้วอืม
รู้จักกันมาแล้วเคยเจอตัวกัน แล้วก็วันหนึ่งเนี่ย ก็ต้องห่างไป มีเหตุให้ต้องห่างไป ไปเรียนต่อบ้าง เอ่อ ย้ายประเทศบ้าง หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ความสัมพันธ์มันเริ่มห่าง ทีนี้จากที่เคยมีกลายเป็นไม่มี จากที่เคยใกล้ชิดกลายเป็นห่างเหิน